พระคาถาแก้ฝันร้าย ปัดเป่าพลังลบจากฝันร้าย เสริมสิริมงคล ปรับจิตให้สมดุล สร้างความสงบสุขและความกล้าในจิตใจ พระคาถาแก้ฝันร้ายเป็นหนึ่งในพระคาถาที่ช่วยปลอบประโลมจิตใจผู้ที่ประสบกับความไม่สงบในจิตใจจากฝันร้าย ภาวะจิตที่หวาดกลัวหรือความกังวลที่เกิดจากสิ่งลบที่แฝงมากับความฝันหรือความรู้สึก คาถานี้มีพุทธคุณโดดเด่นในด้านการปัดเป่าพลังลบที่อาจเกาะเกี่ยวอยู่ในจิตหรือบริเวณตัว ทำให้เกิดความสงบทางจิตใจและมีพลังใจที่เข้มแข็งเพื่อดำเนินชีวิตต่อไปในทิศทางที่ดีขึ้น
กรุณากดติดตามเพื่อจะได้ไม่พลาดเนื้อหาใหม่ๆของเราด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ
ตั้งนะโมสามจบ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ เริ่มสวดบริกรรมพระคาถา9 รอบ พุทธานุภาเวนะ วินาสเมนตุ ธัมมานุภาเวนะ วินาสเมนตุ สังฆานุภาเวนะ วินาสเมนตุ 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 พุทธานุภาเวนะวินาสเมนตุ ธัมมานุภาเวนะวินาสเมนตุ สังฆานุภาเวนะวินาสเมนตุ พุทธานุภาเวนะวินาสเมนตุ ธัมมานุภาเวนะวินาสเมนตุ สังฆานุภาเวนะวินาสเมนตุ พุทธานุภาเวนะวินาสเมนตุ ธัมมานุภาเวนะวินาสเมนตุ สังฆานุภาเวนะวินาสเมนตุ พุทธานุภาเวนะวินาสเมนตุ ธัมมานุภาเวนะวินาสเมนตุ สังฆานุภาเวนะวินาสเมนตุ พระคาถาแก้ฝันร้ายเป็นเครื่องมือทางจิตวิญญาณที่ช่วยขจัดผลกระทบจากฝันร้ายหรือพลังงานลบที่อาจติดอยู่ในใจอย่างมีประสิทธิภาพ พุทธคุณเด่นในด้านการเสริมความสงบปกป้องจิตใจและสร้างสมดุลทางอารมณ์ ทำให้ชีวิตได้รับการคุ้มครองจากสิ่งที่ไม่เป็นมงคล การตั้งใจสวดคาถาด้วยจิตศรัทธาและปฏิบัติในศีลธรรมควบคู่จะช่วยให้ผู้สวดได้รับพลังเชิงบวกในการดำเนินชีวิตมีความสงบสุขและพร้อมรับมือกับสถานการณ์ต่างๆในชีวิตอย่างมั่นใจและปลอดภัยจากแรงลบทั้งปวง